เคยรู้สึกเบื่อกับโรงเรียนที่ประเทศไทยแล้วก็อยากจะลองย้ายไปเรียนที่ต่างชาติดูไหมครับ ถ้ารู้สึกแล้วก็วันนี้รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราเนี่ยมีระบบการศึกษาจากหลากหลายประเทศมาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วเราก็มาตัดสินใจกันเองดีกว่าว่าจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไหนดี หรือว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละดีแล้วนะฮะ ตั้งแต่กิจกรรมในห้องเรียนเวลาเรียนยันกระทั่งเครื่องแบบของโรงเรียนเลย ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่แอดจะเล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลโดยรวมๆส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าทุกที่ทุกประเทศเขาจะเป็นแบบนั้น เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับสิ่งแรกที่เป็นประเด็นในทุกยุคทุกสมัยดีกว่า นั่นก็คือชุดนักเรียนฮะที่หลายๆคนก็ออกมาเย้ยวๆกันว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนด้วยมันฟุ่มเฟือยมันเป็นการกดขี่จำกัดเสรีภาพอะไรแบบนี้ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าบางท้องที่นี้เนี่ยเขากลับมีความภาคภูมิใจมากเลยนะถ้าใครมีชุดนักเรียนใส่ คือมันจะดูไฮโซไปเลยนะครับถ้าหากแต่งชุดนักเรียน ดังนั้นเราก็มาดูกันกับประเทศแรกดีกว่าที่เขาเป็นต้นกำเนิดของชุดนักเรียนครับ นั่นก็คือประเทศอังกฤษฮะที่ชุดนักเรียนนี้เนี่ยได้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อสร้างความเป็นระเบียบแล้วก็ไม่แตกแยกนี่แหละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีชุดนักเรียนแบบตายตัวเป็นทั่วประเทศเหมือนเมืองไทยนะครับ คือแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีกฎเกณฑ์การแต่งตัวเป็นของเขา ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเสื้อโทนสีฟ้าๆเขียวๆครามๆนะครับ เพราะว่านักจิตวิทยานะครับเขาบอกว่าสีเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสีที่ดูสงบนิ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตใจเด็กที่ดีฮะ แต่เอาจริงๆแอโร่ไม่ใช่หรอก เพราะว่าในประวัติศาสตร์ชุดนักเรียนเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเขาได้เสื้อนี้เนี่ยมีเป็นโทนสีฟ้าก็เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีที่หาง่ายแล้วก็ราคาถูกมากที่สุด นักวิทยาศาสตร์ยำมาแถ ดังนั้นนะครับตั้งแต่ยุคนู้นเนี่ยการใส่เสื้อเครื่องแบบนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องหมายว่าใครรวยกว่ากันเพราะว่ามีสีอะไรย้อมใช่ไหมซึ่งก็เป็นผลทำให้ในเวลาต่อมานะครับโรงเรียนสารพันเนี่ยเขาได้คิดเครื่องแบบที่เวอร์วังขึ้นตามกาลเวลาครับคือถ้าสีมันสวยสู้ไม่ได้เนี่ยก็เอาแบบเสื้อให้มันดูเจ๋งๆไปเลยอย่างเช่นหนึ่งในชุดนักเรียนที่เก่าแก่ที่สุดที่เขายังได้คงไว้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับของโรงเรียนที่มีชื่อว่า Christ Hospital ในอังกฤษที่มันก็จะเป็นเสื้อคลุมสีกรมท่ายาวๆบวกกับถุงเท้าสูงๆฮะที่ถ้าใส่ไม้คทากับหมวกเข้าไปหน่อยนี่ก็คิดว่ากำลังอยู่กองถ่ายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะเนี่ย ส่วนถ้าเป็นสมัยใหม่หน่อยนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนี่เนี่ยเขาก็จะมีชุดนักเรียนที่คล้ายๆกับชุดนักศึกษาบ้านเราครับคือจะเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็ยัดลงกางเกงขายาวหรือว่ากระโปรงนั่นเองตบท้ายด้วยการใส่เน็กไทลวดลายต่างๆกุ๊กกิ๊กน่ารักหรือว่าจะมีเสื้อคลุมอะไรมาทีนะครับที่พอคลุมไปทีนี้ก็ดูดีเวอร์เลยทว่าถ้าจะเอามาทำกับที่บ้านเรานะครับก็รักแร้เปียกแน่คือก็ต้องดูอากาศด้วย ซึ่งเมื่อถึงหน้าร้อนนะครับกระโปรงที่ยาวๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะสามารถถกขึ้นเป็นกระโปรงสั้นๆได้ด้วยครับแต่ว่ากางเกงของชุดเครื่องแบบผู้ชายเนี่ยสิเขากลับไม่ยอมให้ใส่ขาสั้นฮะเพราะเขาบอกว่ามันจะดูไม่สุภาพอะไรแบบนี้เด็กชายนะครับก็เลยต้องทนกับการหำแฉะไปตามๆกันครับดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยในเมื่อใส่ขาสั้นมันดูไม่ดีแต่ว่าใส่กระโปรงสั้นได้ใช่ไหมเด็กผู้ชายในบางที่นะครับเขาก็เลยเอากระโปรงมาใส่กันแทนซะเลยที่พอไปไปมาๆนะครับไอ้กระโปรงกับเครื่องแบบผู้ชายนี้เนี่ยมันก็เลยได้เป็นหนึ่งเครื่องแบบหน้าร้อนของนักเรียนชายไปแล้ว แต่ก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับสกอตแลนด์ที่ผู้ชายเนี่ยก็มีชุดประจำชาติเป็นกระโปรงเหมือนกัน ซึ่งที่อเมริกาเหนืออย่างแคนาดานะครับเขาก็เคยมีเหมือนกันที่นักเรียนชายเนี่ยได้แห่มาใส่กระโปรงกันด้วยครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาถูกห้ามไม่ให้ใส่ขาสั้นนะ เพราะที่นี่นะครับนักเรียนชายจะใส่สั้นเท่าไหร่ก็ได้ แต่กลับเป็นนักเรียนหญิงเองฮะที่ห้ามถูกใส่กระโปรงสั้น ดังนั้นเหล่านักเรียนชายนะครับก็เลยร่วมออกมาทำการประท้วงเลยเพื่อความเท่าเทียมทางเพศกันครับ ก็นับว่าเป็นดราม่าชุดนักเรียนกันที่แต่ละประเทศนี่ก็มีต่างกันนะ แต่สำหรับหลาย ๆ ที่ของยุโรปนะครับเขากลับมองว่าไอ้เสื้อนักเรียนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น มันฟุ่มเฟือยไร้เกินไปไม่มีเหตุผลใส่ไปก็ไม่มีผลต่อการศึกษา แล้วอีกอย่างบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ชอบแต่งตัวเหมือนกันด้วย ดังนั้นกฎเรื่องการจะใส่อะไรไปโรงเรียนของที่ยุโรปนะครับมันก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากครับ คือจะหยิบเสื้อหยิบกางเกงอะไรไปก็ได้ขอแค่ให้มันดูสุภาพ แล้วก็ไม่ทำให้โรงเรียนเนี่ยดูกลายเป็นพวกซ่องสมสถานที่เริงรมย์ไปก็พอ ส่วนการจะสักหรือว่าใส่เครื่องประดับอะไรมาโรงเรียนนะครับกฎแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันไป แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูในเอเชียแถบบ้านเราบ้างดีกว่า ซึ่งนั่นก็คือพี่จีนฮะที่เขาเนี่ยก็จะมีชุดยูนิฟอร์มแบบกึ่งๆอะนะ คือถ้าใครเป็นนักเรียนเล็กนะครับเขาก็จะให้ใส่เสื้ออะไรไปโรงเรียนก็ได้นี่แหละ แต่ว่าเหล่านักเรียนพวกนั้นนะครับจะต้องใส่ผ้าพันคออันหนึ่งฮะที่มันจะเป็นคล้ายๆกับผ้าพันคอเวลาที่เราเรียนลูกเสือน่ะ ทับไปบนตัวเสื้อนั้นอีกที ซึ่งสีส่วนใหญ่ของผ้าพันคอก็จะเป็นสีแดงหรือสีแสดนะครับ ส่วนการที่พี่จีนแกได้เลือกใช้สีแดงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเขาคลั่งชาติรักลัทธิคอมมิวนิสต์อะไรแบบนี้ต้องแดงจ๋าหมดนะ แต่เพราะว่าสีแดงนะครับมันจะเด่นมาก เวลาเด็กเนี่ยได้เดินหลงไปยังที่ต่างๆครับ คือถ้าหากครูพาเด็กไปทัศนศึกษาหรืออะไรนอกโรงเรียนหรือว่าเด็กโดดเรียนเนี่ยมันก็จะมองเห็นอย่างเด่นชัดเลยหลักแหลมมาก แล้วเมื่อโตขึ้นมาหน่อยนะครับนักเรียนจีนต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนเสื้อเป็นเหมือนกับเสื้อกีฬาที่เหมือนอยู่ในแจ็คเก็ตวอร์มตลอดเวลาแล้วก็กางเกงวอร์มเลย ซึ่งไอตอนแรกที่แอดไปใช้ชีวิตอยู่เมืองจีนนะครับก็แบบคนชาตินี้เขาจะฝึกให้เด็กเป็นนักกีฬาอะไรกันหมดเลยแบบนั้นเลย ปรากฏว่ามันก็อาจจะเป็นจริงอย่างนั้นนะ เพราะว่าที่โรงเรียนจีนส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมีเวลาให้เด็กๆฮะได้ออกมาออกกำลังกายกันประมาณ สาม ครั้งต่อหนึ่งวันกันเลยทีเดียว เพื่อสุขภาพของอาตี๋อาหมวยทั้งหลายแหล่ล้วนๆเลยขอบคุณมากที่บรรพบุรุษได้ย้ายมายังเมืองไทย ไม่ชอบออกกำลังกาย และข้ามจากจีนไปนะครับ เราก็จะมากับชุดนักเรียนที่หลาย ๆ ชาตินั้นได้ love ครับ นั่นก็คือชุดนักเรียนของชาติญี่ปุ่นนั่นเอง ที่ชุดของเด็กเล็กอนุบาลนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบน่ารักน่ารักบ้าง หรือว่าใส่เสื้อไพรเวทอะไรไปโรงเรียนได้บ้าง แต่ว่ามันก็จะมีหมวกสีเหลืองใส่อยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูเรื่องชินจังเนี่ยก็น่าจะเห็นนั้นอยู่ ซึ่งไอแนวคิดของหมวกสีเหลืองนี่นะครับ มันก็จะเหมือนกับผ้าพันคอสีแดงของประเทศจีนเลย คือเวลาที่เด็กไปซุกซนวิ่งออกไปข้างนอกที่ไหนเนี่ย สีเหลืองมันก็จะเห็นเด่นเป็นสง่าให้คุณครูได้ไปตามเด็กกลับมาได้ ส่วนเสื้อที่หลายๆคนน่าจะจดจำได้มากกว่านะครับก็คือชุดของเด็กนักเรียนมัธยมญี่ปุ่นฮะที่ก็มีให้เห็นกันเกลื่อนในพวกการ์ตูนโชเนนหรือการ์ตูนวัยรุ่นกันเลยทีเดียวซึ่งเสื้อผู้ชายนะครับก็จะเป็นเสื้อสีดำๆคอปกสูงๆตั้งๆที่บางทีก็จะมากับหมวกทรงเป็ดเท่ๆนะฮะส่วนชุดผู้หญิงนี่ก็คาวาอี้สุดๆครับจะมีผ้าคลุมบ่ามีโบเหมือนกับเซเลอร์มูนเลยทีเดียวซึ่งเชื่อหรือไม่ครับว่าชุดนักเรียนของประเทศญี่ปุ่นนี้เนี่ยมันมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่แล้วก็คล้ายๆกับบ้านเราด้วยนะคือว่ามันจะเป็นชุดที่มีต้นแบบมาจากคนของในกองทัพครับ คือชุดผู้ชายเนี่ยก็จะมาจากทหารราบส่วนชุดผู้หญิงนะครับก็จะมาจากกะลาสีเรือนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เพราะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่จะให้เด็กใส่ชุดเครื่องแบบแบบทหารที่มันเป๊ะๆเนี่ยจะทำให้นักเรียนนะครับมีแบบแผนแบบทหารมากขึ้นแต่ยังไงชุดญี่ปุ่นมันก็ดูเท่กว่านะอันนี้ไบแอสล้วนๆเอาเป็นว่าอย่าใส่ใจไปเรื่องต่อไปกันซึ่งไอแนวคิดที่คล้ายๆกันของเสื้อนักเรียนญี่ปุ่นกับเสื้อนักเรียนไทยแบบนี้นะครับมันก็หมายถึงกฎการใส่เสื้อนักเรียนที่แบบงี่เง่าพอๆกันด้วยคือเพื่อนๆคิดว่ามันจะมีอะไรบ้าบอมากที่สุดของกฎการใส่เสื้อนักเรียนไทยฮะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแต่แอดเชื่อว่าทุกเมนที่เพื่อนๆเมนต์มาเนี่ยมันก็คงจะไม่เท่ากับกฎของญี่ปุ่นข้อนี้หรอกก็คือบางโรงเรียนนะครับเขาจะควบคุมนักเรียนไปถึงสีของกางเกงในที่พวกเขาใส่กันเลยทีเดียวที่จะต้องเป็นสีขาวล้วนห้ามมีลายแบบหน้ากากแอคชั่นแอคชั่นแปะอยู่เด็ดขาด คือที่โรงเรียนไม่ไม่บอกชื่อดีกว่าเอาเป็นว่าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีการเช็คสีของกางเกงในที่นักเรียนได้ใส่มาครับโดยจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ยืนขึ้นแล้วก็ถกกางเกงออกนอกกระโปรงที่มันก็จะไม่ได้โป๊หรอกเพราะว่ามันก็ยังมีกระโปรงบังอยู่ไงแต่ว่ามันก็น่าอายพอควรเลยและทีนี้นะครับถ้าใครใส่กางเกงในสีผิดเพี้ยนมาเนี่ยคุณครูนะครับก็จะให้นักเรียนเหล่านั้นเนี่ยถอดกางเกงสีผิดเพี้ยนออกแล้วก็ให้น้องสาวได้อาบลมกันในวันนั้นทั้งวันเลยซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นเพียงแค่ที่เดียวของญี่ปุ่นเท่านั้นที่เขาได้เคยทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าโรงเรียนญี่ปุ่นทุกโรงเรียนก็จะโหดแบบนี้ แล้วเอาจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นทุกวันนี้เนี่ยชุดนักเรียนนะครับมันก็ไม่ค่อยได้เป็นความนิยมเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วคือหลายๆโรงเรียนนะครับเขาก็จะเริ่มให้เด็กเนี่ยหันมาใส่ชุดไปเวทกันไปโรงเรียนได้มากขึ้นครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันถึงกิจกรรมการเรียนแล้วก็เวลาของพวกเขาหน่อยดีกว่า ที่ทุกที่ทั่วโลกนะครับเขาก็จะแตกต่างกันคืออย่างแรกนะครับพวกเขาไม่ต้องมาเข้าแถวตากแดดเคารพธงชาติกันตอนแปดโมงเช้าก็เลยทำให้เขาสามารถเริ่มเรียนได้ช้าหรือว่าเร็วกว่าปกตินั่นเองอย่างเช่นที่บราซิลนะครับนักเรียนที่นี่เนี่ยก็จะต้องเริ่มแหกขี้ตามาเพื่อให้เข้าคลาสเรียนให้ทันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากันเลยทีเดียวแล้วก็จะมีช่วงพักคั่นแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองก่อนที่เขาจะเลิกเรียนกันในตอนเที่ยงครับแล้วหลังจากนั้นใครจะไปทำอะไรก็ทำกันเลยคือเรียนแค่ครึ่งวันเองเหมือนกับหลายๆที่ของยุโรปนะครับที่พอถึงบ่ายๆเนี่ยเขาก็ปล่อยกันกลับบ้านละไปให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมคลายเบาสมองกันไม่งั้นเนี่ยคุณครูก็จะพานักเรียนออกไปเดินตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งบ้านเขาก็ทำได้ง่ายนะเพราะว่ายุโรปส่วนใหญ่มันก็จะมีพวกตึกเก่าๆหอศิลป์อะไรอยู่เพียบใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนักเรียนในห้องเขานะครับก็จะมีน้อยมากคือประมาณ สิบถึงสิบห้า คนโดยเฉลี่ยเท่านั้นเองนะดังนั้นเราคงจะเอามาเปรียบเทียบอะไรกับบ้านเราไม่ได้เลยนะครับที่ห้องหนึ่งอย่างต่ำก็มีปาไปสี่สิบกว่าคนแล้วแล้วถ้าบอกว่าทำไมครูไม่พาไปเดินชมพิพิธภัณฑ์อะไรในเมืองแล้วก็จะให้ไปที่ไหนล่ะครับบ้านเรามันไม่มีเฮ้ยฟังแล้วก็อยากมายุโรปกันบ้างไหมเอ่ยแต่ถ้าจะให้เราได้ชื่นใจบ้างนะครับก็ให้เราแหงนหน้าไปมองพี่จีนฮะที่ที่นี่เนี่ยเด็กส่วนใหญ่นะครับจะต้องแหกขี้ตามาตั้งแต่ตีห้าฮะไม่ใช่เพื่อจะรีบไปโรงเรียนนะแต่เพื่อขึ้นมาทำการบ้านก่อนที่จะไปเข้าเรียนต่อในเวลา เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็มุ่งหน้าเรียนไปยันถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเย็นเลยโดยมีเวลาพักกลางวันให้สองชั่วโมงนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถกลับไปกินข้าวที่บ้านได้แล้วก็ไปนอนกลางวันได้ด้วยคือเรื่องการนอนกลางวันนะครับมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในสังคมจีนบางทีเราคุณครูเนี่ยยังไปนอนกันในพักกลางวันเลยซึ่งตอนแรกแอดก็สงสัยมากว่าทำไมพักกลางวันและโรงเรียนจีนมันเงียบขนาดนี้พอจะเงยหน้าเข้าไปดูในห้องพักครูแล้วครับนอนเกลื่อนกันเต็มห้องเลย แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่นักเรียนจีนเขาได้เรียนกันจนถึงห้าโมงเย็นครึ่งเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของพวกเขาเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาจะต้องมุ่งหน้าจากโรงเรียนไปเรียนวิชาอื่นกันต่ออย่างเช่นวิทย์คณิตศาสตร์ภาษาต่างประเทศหรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรสารพันกันนานาที่แล้วแต่ว่าพ่อแม่เด็กๆจะยัดให้นะครับตบท้ายด้วยการทำการบ้านก่อนนอนฮะที่โดยเฉลี่ยเนี่ยพวกเขาจะเข้านอนประมาณสามทุ่มคือชีวิตทั้งชีวิตแหกขี้ตาตื่นมาก็อยู่กับการเรียนเลยเป็นไงฟังแล้วรู้สึกโชคดีมั่งไหมเอ่ยที่เราได้เรียนที่ประเทศไทยหลายๆคนบอกไม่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 ที่ประเทศไทยนี่ก็เรียนพิเศษพอๆกันเอ้าถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาฟังกันอีกหนึ่งกฎที่รัฐบาลจีนได้ออกมาให้เด็กจีนได้เก๊กซิมกันต่อดีกว่านั่นก็คือกฎระเบียบในการจำกัดการเล่นเกมของเด็กจีนฮะที่แต่เดิมนะครับเด็กจีนเนี่ยจะเล่นเกมได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงต่อวันฮะแล้วก็สามชั่วโมงในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ว่าในตอนนี้นะครับทางรัฐบาลจีนได้เปลี่ยนให้มันเหลือเพียงแค่วันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์โดยแต่ละวันเนี่ยจะเล่นได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงตอนช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มเท่านั้นนะไม่ใช่เวลาอื่นด้วยโอ้ my god แล้วถ้าอย่างนี้วันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดราชการพิเศษอื่นๆเนี่ยพวกเด็กเขาจะทำอะไรกันล่ะก็เรียนหรือว่าไปเล่นกีฬาไงล่ะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาตินี้ก็ถึงได้ผลิตพวกยอดมนุษย์นักกีฬาเหรียญทองอะไรออกมาเพียบ ซึ่งไม่ไกลไปจากนั้นหรือว่าดินแดนเกาหลีใต้ดินแดนในใฝ่ฝันของใครหลายๆคนนะครับมันก็มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่เลย คือเด็กเกาหลีใต้ส่วนใหญ่นะครับจะต้องเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าฮะแล้วก็ลากยาวไปถึงการเรียนพิเศษที่บางทีก็ไปเลิกเอาอย่างห้าทุ่มของทุกวันบวกวันเสาร์ไปด้วยและกฎของการเล่นเกมที่นี่เนี่ยมันก็พอๆกับจีนเลยละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าสังคมของที่นี่นะครับเขามีการแข่งขันกันที่สูงเวอร์เพราะถ้าหากใครเข้าโรงเรียนหรือมหาลัยดีๆไม่ได้นะครับมันก็จะมีผลต่อการสมัครงานเขามากคือถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะมองอารมณ์ประมาณว่ามหาลัยชมพูมหาลัยแดงเหลืองอะไรแบบนี้ใช่ไหม เกาหลีใต้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับ แล้วก็อาจจะหนักกว่าด้วยนะ คือถ้าบางที่นี่จบจากอะไรแปลกๆมาทางบริษัทนะครับ ก็จะไม่รับเลยครับ จนถึงทำให้ถ้านักเรียนคนไหนสอบไม่ผ่านนะครับ เขาก็จะไม่เลือกมหาลัยเลยก็จะรอไปสอบปีต่อไปเพื่อจะไปแย่งชิงเข้ามหาลัยดีๆเด่นๆนี่แหละครับ กลับกันคนละขั้วกับประเทศฟินแลนด์นะฮะ ประเทศที่นับว่าผลิตเด็กออกมาได้มีคุณภาพดีที่สุดในโลก เริ่มด้วยระบบการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนใคร และแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆอยากจะไปที่นี่ชัวร์ เพราะว่าเวลาเรียนของที่นี่นะครับเขามีสั้นมากเลย คือเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ซึ่งไอการเรียนที่สั้นแบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้สึกเครียด แล้วก็สามารถจริงจังได้กับการเรียนมากขึ้นครับ เพราะว่าแค่สั้นๆเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วใช่ไหม นอกจากนั้นนะครับไอเวลาที่สั้นๆแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ครูของที่นี่นะครับเขาใส่ใจเด็กได้เยอะขึ้น มีเวลาการเตรียมการสอน เพื่อที่จะทำอะไรให้แบบเป็นงานคุณภาพเพียวๆมาสอนเด็กล้วนๆไม่ต้องเอาแบบเอาหนังมาฉายเพื่อฆ่าเวลาเหมือนกับบางโรงเรียนที่เขาทำในเมืองไทยนะ แล้วครูที่ฟินแลนด์นะครับก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาในการตรวจการบ้านด้วย เพราะว่าที่นี่นะครับเขาแทบจะไม่มีการบ้านหรือบางที่เนี่ยก็ไม่มีการบ้านให้เลยฮะ ด้วยเหตุของแนวคิดที่ว่าเขาจะพยายามทำให้ทุกๆห้องที่เด็กอยู่นะครับมันเป็นห้องเรียนครับและที่สำคัญที่นี่เนี่ยไม่มีการสอบ หรือถ้ามีการสอบเนี่ยเขาก็จะไม่เอาคะแนนนะครับเป็นตัวไปตัดเกรดทำผลอะไรกับการทำงานอย่างนี้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเน้นคุณภาพแล้วก็การทำจริงมากกว่าตัวเลขฮะเพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากเขาไปเตะตัดขาใครด้วยแค่คะแนนไม่ดีแค่นี้นะครับมันก็จะเป็นการตัดอนาคตของคนคนนั้นก็ได้ อารมณ์ประมาณว่าคนคนหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่บอกมีไกลในวันนี้ แต่ถ้าในอนาคตเขามีการสนับสนุนอย่างดี แล้วก็เขาอาจจะพัฒนากลายเป็นคนเก่งๆก็ได้ ซึ่งถ้าหากใครสงสัยว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะได้ผลเหรอปล่อยให้เด็กมันเป็นอิสระแบบนี้เอาจริง ๆ คือฝรั่งมันขี้เกียจมากกว่า ก็ต้องให้ลองไปดูผลลัพธ์ของพวกเขาก่อนละกันฮะ เพราะว่าที่ประเทศฟินแลนด์ก่อนที่จะมีการปฏิรูปการศึกษาในยุคปี หกสิบ นะครับ จะมีคนจบมัธยมเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่การสำรวจในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันกลับกลายเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ครับ ที่ได้จบมหาลัยด้วยนะ แล้วเกือบทั้งหมดของที่จบนะครับ เขาก็หางานทำได้ด้วย อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าของทุกอย่างของโรงเรียนในฟินแลนด์นะครับ แทบจะฟรีด้วย ไม่ว่าจะอาหารอุปกรณ์เรียนพวกดินสงดินสอยันกระเป๋านักเรียนเลยครับ ไม่ต้องให้ครูมานั่งเรี่ยรายหาเงินมาจับจ่ายเพื่อจะมาซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเกิดจากการที่ประเทศนี้นะครับเขาเก็บภาษีหนักมาก แต่ว่าภาษีที่เขาเก็บไปเนี่ยเขาเอาไปใช้งานให้มันเกิดประโยชน์จริงๆฮะ และมันก็ไม่ใช่แค่ฟินแลนด์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราอวยประเทศนี้ เพราะว่าในประเทศใกล้เคียงกันอย่างเช่นทางยุโรปเหนือเนี่ย เขาก็จะมีระบบการศึกษาที่คล้ายๆกันครับ คือจะไม่มานั่งยัดเยียดเลย ให้เด็กมาต้องเรียนวิทย์ต้องเก่งคณิตต้องพูดภาษานู่นภาษานี้เป็น แต่เขาจะให้เด็กนะครับเลือกเอาเองว่าจะสนใจอะไรครับ คือจะเป็นเรื่องที่เด็กสนใจจริงๆได้ตั้งแต่ไดโนเสาร์ยันมนุษย์ต่างดาวกันเลยทีเดียว แล้วคุณครูเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนทำหน้าที่ในการส่งเสริมเด็กเอง ให้เด็กเนี่ยไปค้นคว้าหาอะไรที่ตนเองสนใจต่อ แล้วก็ดูซิว่าไอ้สิ่งที่ตนเองชอบนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อะไรให้กับตัวเขาได้ในอนาคต อย่างเช่นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ที่ก่อนจะไปเนี่ยแอดจะขอถามเพื่อนๆก่อนว่าถ้าหากเพื่อนๆย้ายโรงเรียนไปได้ เพื่อนๆอยากจะย้ายไปที่ไหนกันครับ หรือว่ามีผู้ฟังคนไหนรู้จักโรงเรียนในประเทศที่แอดยังไม่ได้กล่าวถึงมาอีกหรือเปล่าที่เขามีอะไรเด็ดๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะครับ เอาเป็นว่ามาต่อกัน กับโรงเรียนหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่แอดว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว คือมันจะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อว่า Agora Goemon นะครับที่ก็แบบเข้าไปนี่นึกว่าอยู่ในห้องลูกบอลของเด็กอะฮะ เพราะว่าที่โรงเรียนนะครับมันจะมีสีสันอยู่เพียบเลย แล้วที่นี่นะฮะนักเรียนทุกคนเนี่ยเขาก็จะได้รับโต๊ะโต๊ะหนึ่งมาเป็นของตนเองครับที่จะเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้ แล้วแต่ตัวนักเรียนเลย ซึ่งไอการตกแต่งนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความแค่การวาดรูปเล่นบนโต๊ะนะแต่ว่านักเรียนนะครับจะสามารถนำโต๊ะเนี่ยไปเปลี่ยนให้กลายเป็นรถกลายเป็น Transformer อะไรแบบนี้ได้เลย ตามสไตล์ของใครที่เขาอยากจะทำเลยครับ เพียงแต่ว่าการจะเปลี่ยนเหล่านี้นะครับ นักเรียนเนี่ยจะต้องหาทางดัดแปลงโต๊ะตัวนั้นขึ้นมาด้วยตนเอง เช่น ใครอยากจะได้โต๊ะไม้สวยๆนะครับ ก็ต้องไปเรียนการเป็นช่างไม้มาเพื่อจะตัดไม้มาสร้างโต๊ะเนี่ยแหละ หรือไปเรียนการออกแบบสามมิติเพื่อที่จะมาใช้เครื่อง ทรี ดี Printing นะครับ ไม่งั้นถ้าใครมีมือถือเนี่ยก็สามารถเอามือถือมาเลือกซื้อสติ๊กเกอร์ลาย FNDiary แล้วก็ไปแปะตามโต๊ะได้ครับ หรือจะเรียนโปรแกรมคำนวณต่างๆ เอาต้นไม้เคมีมาปลูกให้มันฟึ่มกลายเป็นโต๊ะไม้เลื้อยขยับได้แล้วก็ว่ากันไป ซึ่งนี่เองแหละครับมันมาจากแนวคิดการสอนหนังสือที่ก็ต้องสอนเด็กนะ แต่ก็พยายามจะทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนกับว่าถูกบังคับต้องไปเรียน ฟังแล้วเนี่ยอยากจะย้ายโรงเรียนกันเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยครับบ๊ายบาย